สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อย เอฟ ซี พลังเงียบ ทุกๆคนพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮามีแต่เรื่องดีๆ เรื่องอ่าน่ายินดี เรื่องไอ้อ่าสิ่งที่ดีๆสำหรับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีสิ่งดีๆอิหยังแหน่ไปเบิ่งกันจ้า
นี่ นี่แหละครับ นี่อยู่ข้างหน้าผมเลยนะครับ ได้รับเกียรติจากสำนักสุดยอดแห่งสยามนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งเลยนะครับสดๆมันๆเลยนะครับ นี่ต้องขอบคุณสำหรับรางวัลประเภทนี้เลยนะครับ นี่ก็คือสุดยอดแห่งสยาม สาวน้อยเพชรบ้านแพง รางวัลศิลปินหมอลำศิลปินขวัญใจมหาชนสาขาคณะหมอลำผู้ติดตามที่นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ที่ Facebook มากที่สุดในประเทศไทย ติดตามมากกว่าหนึ่งล้านเก้าแสนบวกครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ แล้วอีกหนึ่งรางวัลนะครับนี่นี่นะครับ สุดยอดแห่งสยามครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง รางวัลศิลปินขวัญใจมหาชนสาขาคณะหมอลำติดตาม YouTube มากที่สุดในประเทศไทยครับ ผู้ติดตามสองล้านแปดแสนกว่าคนนะครับ ต้องนะครับมอบรางวัลนี้ให้สำหรับแฟนๆ แล้วก็สมาชิกสาวน้อยเพชรแพงทุกๆคนก็แล้วกันที่รวมเรื่องเคียงบาเคียงไรสู่มาต้องกันสั่งสรรค์ผลงานมาต้องกันสาวน้อยเพชรแพงกันแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับศิลปินสาวน้อยครอบครัวสาวน้อยรวมไปถึง เอฟ ซี ทุกๆคนครับที่กดติดตามกด Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ ดีใจมาก
รางวัลแรกก็ผ่านไปแล้วนะพี่น้องสำหรับอ่าสำนักอ่าสุดยอดแห่งสยามบอสโจ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้รับเป็นอันดับหนึ่งสองรางวัลเลย ทั้งผู้ติดตาม Facebook เป็นอันดับหนึ่งทั้งอ่าบ้านฟ้าเป็นอันดับหนึ่งตามที่บอสโจบอกเลยก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจด้วยเนาะสมกับเพิ่นผู้เฮ็ดผู้สร้างมาอีหลีก็ยินดีกับเพิ่นนำและมีอีกหนึ่งรางวัลที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาถึงสี่คนเลย คือรางวัลอีหยังพี่น้อง มันเป็นสำนักงานวัฒนธรรมนะขออนุญาตอ่านไอ้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคามพี่น้อง ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลเพิ่นลงเพจไว้เนาะอ่าคือรางวัลมรดกล้านช้าง รางวัลมีรางวัลเนี่ยมีทั้งหมดอ่าหลากหลายพี่น้องเอ็นเป็นรางวัลผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปะวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงประจำปี สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด เนาะ อ่า รางวัลนี้ก็มีมอบให้ไอ้สำหรับผู้สร้างผลงาน อ่า อันทรงคุณค่าหลากหลายสาขาไม่ว่าจะเป็น อ่า ดนตรีพื้นบ้านเนาะ แล้วก็การแสดงพื้นบ้าน ภาษาและวรรณกรรม มีเกษตรกรรม มีอาหารพื้นบ้าน ภูมิปัญญา ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ อ่า อีกมากมายทั้งในประเทศไทย แล้วก็ทางสปป.ลาวนำ ก็ขอแสดงความดีใจยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลเนาะ ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงปีนี้ก็มีตั้งสี่คน มี มีบอสโจ มีน้องอุ๋งอิ๋ง มี อ่า อ่า น้องอ๋อมแอม แล้วก็มีน้องอ๊อฟสุรพลเนาะพี่น้อง ตามสไลด์เลย ก็ขอแสดงความดีใจแล้วก็ยินดี ยินดีมากๆกับรางวัลอันทรงเกียรติเนาะ สำหรับ อ่า สาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับบอสโจ รางวัลแรกก็คือ อ่า ไอ้สำนักสุดยอดแห่งสยามเพิ่นก็ได้รับไปสองรางวัล เป็นรางวัลอันที่แบบสองอัน อันรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆ ซึ่งบอสโจได้รับแบบหมาดๆเมื่อคืน แล้วก็มื้อนี้ก็มีประกาศของไอ้สำนักงานวัฒนธรรมมหาสารคามเพิ่นก็ประกาศมาอีก อ่า เกี่ยวกับไอ้รางวัลผู้มีผลงานดีเด่นด้านศิลปวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีบอสโจ มีอีหลาน้อย มีออมแอม แล้วก็มีอ๊อฟสุรพลเนาะ ได้รับรางวัลใน ใน ในมื้อนี้ที่อยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นโลโก้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้ ก็ดีใจนำค่ะ ขอแสดงความดีใจยินดีกับบอสนำ ยินดีกับศิลปินผู้ที่ได้รับ แล้วก็ทุกๆคนที่ได้รับใน อ่า รางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็ยินดีแรง ดีใจหลาย ดีใจนำกับบอสโจ กับ เอ่อ ศิลปินในวงกับองค์กรที่เห็นเฮาเป็น เอฟ ซี เนาะ เห็นองค์กรได้รับ เอ่อ รางวัลหลายๆอย่าง เฮาก็ภูมิใจ ดีใจ เพราะว่าเฮาก็เป็น เอฟ ซี เพิ่นเนาะ ติดตามเพิ่นมาก็โดน ก็สมควรที่เพิ่นสิได้รับ บ่ว่าจะเป็นงานอันแรกได้ตั้งสองรางวัลพี่น้อง ผู้ติดตามใน YouTube อันดับหนึ่งของประเทศไทยเด้พี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้หมอลำที่มีผู้ติดตามเยอะขนาดนี้เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือมาอันดับหนึ่งทั้งสองอันเลย ก็ดีใจนำบอสนำเนาะ ดีใจกับบอสโจด้วย เพิ่นก็สมเพิ่นได้อยู่ดอก เพิ่นเฮ็ดคักโพดเนาะ เพิ่นพาลูกพาหลานเฮ็ด พาลูกวง พา อ่า วงมีชื่อเสียง ก็หลายๆด้าน ยิ่งอีหล่ามาเสริมแฮ่งแต่ดังไปหน้า ก็ขอให้ปังๆไปหน้า เก่งๆไปหน้า ปังๆไปหน้า ยิ่งๆยิ่งขึ้นไปเนาะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มีแต่เรื่องสิ่งดีๆสิมาเล่าเจอหยังสิ่งดีๆที่เกี่ยวกับองค์กร เกี่ยวกับตัวศิลปิน ศิลปินที่ได้อ่าดีๆเราก็สิออกมามาเล่าสู่กันฟัง มาเว้าสู่กันฟัง จั่งใดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่ได้รับรางวัลในวันนี้ด้วยนะคะ ส่วนไผบ่ทันติดตามเพจบ่ทันติดตามอ่าช่องก็ฝากติดตามไว้นำแหน่เด้อค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปต่อไป เอาคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ